ครับร้านช่างเคมอเตอร์นะครับ ผู้แทนจำหน่ายรถ ATV L&P นะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ รถ ATV ไซส์ใหญ่นะครับ Big Body นะครับ รุ่นนี้ ATV แปดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ V-twin นะครับ สอง สูบนะครับ ขับสี่คูณสี่ล็อก diff นะครับ body ใหญ่มากนะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รองลงมานะครับ L&P สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ขับสี่คูณสี่นะครับ ราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ไททันนะครับ สามร้อย ซีซี ขับขับสี่คูณสองนะครับ ขับเพลานะครับ ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจสั่งซื้อร้านช่างเคมอเตอร์นะครับ ผู้แทนจำหน่าย ATV L&P นะครับ ศูนย์เก้าแปด ห้าห้าเก้า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ครับผม ขอบคุณครับ มีทุกรุ่นนะครับ แบรนด์ L&P นะครับ